สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
คณะสัตว์
ชาแนลนะคะ
ให้มาทำบุญ
ตอนนี้ก็
จึงเป็นผู้
ทอดกฐินมหาสามัคคีนะคะ
มีชื่อว่าเป็นผู้อาถรรพ์ในทุกสมาคม
ทอดกฐิน สามัคคีนะคะ
วิสาละโหข้อที่สอง
วัดใหม่เสนานิคมนะคะ
เป็นผู้อาถรรพ์ในทุกสมาคม
วังหินนะคะ
ข้อที่สามอสัมมูลโห
วัดใหม่เสนานิคมวังหินค่ะ
อสัมมูลโห แม้เวลาเราเนี่ย ใกล้จะ มอดม้วยมรณาหรือว่าใกล้จะตาย สิ้นชีพ ภาษาพระเรียกว่า ละ ธาตุละสังขาร ภาษาคารวะเรียกว่า ตาย หรือว่า ดับนะ อันนี้ก็แล้วแต่ก็คือสรุปแล้วก็คือละจากพวกอัตภาพนี้ไป
พามาดูกฐิน สามัคคีนะคะ
ตายไป มีสติ มีสติไม่หลงไหล เพราะว่าระลึกถึงแต่บุญแต่กุศลที่ตัวเองทำมาไว้ ไม่หลง ไม่ไหล ไม่ ระลึกถึงคุณพระธรรมระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ระลึกถึงคุณงามความดี ระลึกถึงบุญกุศลโดยเฉพาะกฐินที่เรา ได้มาทอดกฐินณวัดใหม่ เสนานิคม เวลาวันนี้ เมื่อใกล้จะสิ้นชีพเรา เตรียมพร้อม ไม่กลัวอบาย มีแต่น้อมถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดี
อยู่กับสมรชาแนลนะคะ เดี๋ยวจะได้เวลาแห่กฐินแล้วนะคะ
อานิสงส์ผลบุญ ของเราที่ได้สร้าง ขึ้นในปัจจุบันนี้ ข้อที่สี่ปิโย เทว มนุสสานัง ปิทั้งหลาย ที่มาเป็นเจ้าภาพกฐินในวันนี้ ปิโยเทวมนุสสานังเป็นที่รักของเทวดาและ มนุษย์ อมนุษย์ทั้งหลาย ปิโยเทวมนุสสานังเป็นที่รักของเทวดามนุษย์ ก็ดี เทวดาก็ดี อมนุษย์ก็ดี
คนเยอะมากนะคะต้นกฐินเยอะมากนะคะ
สัตว์เดรัจฉานก็ดี คือ ผลบุญของเรานี่ ได้เกิดขึ้นแล้ว ท่านจึงเรียกว่าปิโยเทวมนุสสานังเป็นที่รักของเทวดา ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลาย ตลอดจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่ จะเกิดขึ้นทันทีนะจะเกิดขึ้นทันที ในขณะนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสหลวงพ่อคำจันทร์หรือว่าพระครูโชติญาณประยุทธ์ ก็ได้ลงมาเป็นประธานในพิธี ดังนั้นพระภิกษุสามเณร ทุกรูปนะ เพื่อเป็นการให้ความเคารพหลวงพ่อก็ขออาราธนานิมนต์ ให้มานั่งณอาสน์สงฆ์ แห่งนี้ได้แล้ว เพื่อแสดงความเคารพนอบน้อมแด่ องค์พระเถระหรือว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาส ในอารามแห่งนี้ซึ่งตลอดระยะพรรษาเวลา 3 เดือน นั่งสมาธิในภาคเช้าบ้างภาคเย็นบ้างไม่ได้ขาด เจริญสมาธิภาวนาในช่วงเวลาตี 4ถึงตี 5:30ทุกๆวันนะทุกๆวันไม่ได้ขาดด้วยอานิสงส์ผลบุญเหล่านี้แหละ นำพาคณะศิษยานุศิษย์ครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรทุกรูปในอารามแห่งนี้
ตอนนี้ก็ได้เวลาจะแห่กฐินแล้ว
ได้มีกำลังใจประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญสมณธรรม ยังธรรมะให้เกิดขึ้นในขันธสันดานยังจิตใจให้ผ่องใสจิตใจให้สงบจิตใจเกิดความนิ่งกว่าเกิดความสงบในอารมณ์แห่งองค์สมาธิ ใครทำใครได้ใครประพฤติใครได้ใครปฏิบัติใครคนนั้นได้ จะเอายกไปให้กินให้ดื่มปูนาไหนหมาก็หาไม่ ดังนั้นท่านทำเองท่านรู้เองท่านเห็นเองท่านพิจารณาเองท่านอิ่มเอง บุญกุศลก็เหมือนกัน เราทำเรารู้เราเห็นเราอิ่มเราเห็นเรารู้เรารู้ รู้เฉพาะตนปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ ธรรมทั้งหลาย มีธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าตรัสไว้เป็นเดิมมีที่สุด เป็นที่สุดแห่งการพิจารณาก็คือใจนะ ข้อที่ 5 สุขติปรายณัง
อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ทอดกฐินวัดใหม่
สุขติปรายณัง
เสนานิคมนะคะ วังหินนะคะ
อานิสงส์พูดถึงอานิสงส์ยังไม่จบ สุขติปรายณาเมื่อเราตายไปแล้ว
ช่อง YouTube เยอะมากเลยนะคะ
ตายจากโลกละจากโลกไปแล้ว
แต่ว่า ช่องของเจ้าอาวาสก็มีนะคะ
มีสุคติเป็นที่หวัง ไปโลกเบื้องหน้า อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้ หรืออาจจะมาเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งเกิดอยู่ในตระกูลที่ดีงาม ตระกูลที่เพียบพร้อมไปด้วยสมบัติพัสถาน เกิดในตระกูลที่ไม่อดอยาก เกิดในตระกูลที่ไม่แห้งแล้งเกิดในตระกูลที่ สูงส่ง ไม่ตกละกำลำบาก อย่างเช่นเรามา เกิดในตระกูลที่เป็นครูอาจารย์ได้ศึกษากับ นัก วิชาการเป็นระดับด็อกเตอร์ ผู้มีความรู้ปัญญาความคิดอย่างนี้เป็นต้น นั่นก็คืออานิสงส์นะอานิสงส์ของเราได้มาเกิด ขึ้น สุขติปรายนานี่แหละก็คืออานิสงส์ทั้งหมด5ข้อนะ ตายไปแล้วมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ในขณะนี้พระสงฆ์ ภิกษุสามเณรก็ได้ ทยอยลงมาณศาลาการเปรียญชั้นล่างแห่งนี้ ขออนุโมทนาเจริญพรเรียนเชิญญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาผู้มีจิตศรัทธาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้าภาพหลักก็ดีเป็นเจ้าภาพ รองก็ดีเป็นเจ้าภาพโดยทั่วไปก็ดีตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกคนทุกท่าน ขอให้ได้มาร่วมนะได้มาร่วมทอดกฐินทานการกุศลณเวลาวันนี้ ให้ อนุโมทนาร่วมกันนะ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีมงคลสมัย
กฐินวัดใหม่เสนานิคมนะคะ วังหินนะคะ
ทำพิธีถวายทอด ผ้า กฐิน กฐิน ทอดผ้ามหากฐินเป็นมหากฐินไปเลยปีนี้นะเพราะว่าศรัทธาญาติโยมก็เยอะ
ทอดผ้ามหากฐินเป็นมหากฐินนะคะ
ผ้าไตรก็เยอะอัฐบริขารก็เยอะนะเรามีความสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยเฉพาะญาติโยมก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีภิกษุสามเณรจำพรรษาในอารามแห่งนี้ ปีนี้ไม่ต่ำกว่า50นะ50รูป50รูป
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
เพราะอานิสงส์ที่พระคุณเจ้าได้เจริญสมณธรรมศึกษาธรรมะ
สวัสดีค่ะ
ในตลอดระยะเวลา3ไตรมาส3เดือนนะ1 พรรษา อานิสงส์ทั้งหลายก็บังเกิดมีแก่ท่าน